สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับอีกหนึ่งคลิปที่ต้องบอกว่าพิเศษเหมือนเช่นเคยที่ผ่านมานะครับ ต้องขออนุญาตมาแนะนำรถยนต์ที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ คือต้องบอกว่า ผมแนะนำในส่วนของ ISUZU มาเกือบทั้งสัปดาห์แล้วนะครับ สัปดาห์ก่อนๆหลายๆท่านก็ถามเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น MU-X ในส่วนของปี 15 นะครับที่มีชุดแต่งอะไรก็ว่าไปนะครับ วันนี้ผมมาเจออีกคันหนึ่งที่เป็นรุ่นพิเศษของทาง ISUZU นะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยดีกว่านะครับ เป็นรุ่น Minor Change ใหม่นะครับ นานๆมีมาทีหนึ่งผมมีรอบก่อนมีแล้วสีขาวคันหนึ่งนะครับแต่นั้นก็ไปแล้วนะครับ มาถึงคันนี้สีเทาเมทัลลิกก็ต้องบอกว่า คือสีเนี่ย ผมชื่นชอบในเป็นการส่วนตัว เพราะว่ามันดูแลง่ายนะครับ มันดูแลง่ายรักษาง่าย ขูดขีดไม่เป็นรอยนะครับ ขายต่อราคาดีแล้วกันนะครับ <laughs> สีนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษอย่างที่บอกครับ เป็นตัว The ONYX นะครับคำว่ามีอะไรพิเศษจากรุ่นเดิมไปบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบคัน ที่เห็นได้ชัดนะครับ ในด้านหน้าเนี่ยที่แบบหล่อขึ้นมาก ๆ เลย ผมชอบในการออกแบบนะครับเนี่ยเริ่มจากกระจังหน้าตัวที่เปลี่ยนไปนะครับ ตัวเดิมนะฮะตัวเดิมตัวนี้จะยาวมาตรงนี้เลยนะครับ จะปิดตรงนี้ไว้ข้างล่างเช่นกัน จะยาวปิดตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างที่บอกนะครับ ก็จะมีในนี้ก็เขาตัด ดำเงานะครับ แยกชิ้นกันไป และกระจังหน้าด้านบนก็จะเป็น ตัว ดำเป็น no black มาเลย แล้วตัดด้วยโลโก้ ISUZU นะครับ เพราะว่าอย่าง ISUZU เองนะครับ หรืออย่างบางค่ายที่ไม่มีโลโก้ที่มันแบบว่าเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือ ซึ่งก็ต้องบอกว่าคาดหน้ามาได้ชัดเจนพอสมควรนะครับ แล้วทีนี้ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ เป็นสีดำ piano black นะครับ ตัดกับโคมไฟนะครับโปรเจคเตอร์ตัวนี้ไม่ใช่โปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้สวยงามทีเดียวนะครับตัวนี้ก็ให้โปรเจคเตอร์มาด้านบน ที่ผมชื่นชอบตาตัวนี้ตั้งแต่ตัวก่อนนะครับ ปี 2017 แล้วนะครับ ที่มีเหมือนตาเหี่ยว ยังคงยกโคมไฟหน้ารุ่นเดิมมาใส่ในหน้าใหม่ของรุ่นนี้นะครับ ก็ทำให้ดูมีมิติมากขึ้น รับกับกันชนหน้ากระจังหน้า อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ที่ต่างไปนะครับ มีสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตหน้านะครับสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังที่เห็นจากภายนอกนะฮะและที่ชื่นชอบเป็นอย่างมากอีกอย่างหนึ่งคือล้อแม็กอลลอยขอบ 18 ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับล้อแม็กเปลี่ยนไปนะครับ ทาง ISUZU แจ้งว่านะฮะทาง ISUZU แจ้งว่า ISUZU เองยังไม่เคยทำลายแม็กที่มันเป็นเขาเรียกว่าแยกชิ้นแบบนี้เลยนะฮะตั้งแต่ ISUZU เปิดตัวแรกๆเลยนะยังไม่เคยทำเป็นแยกชิ้น ซึ่งมีความแตกต่างในรุ่นนี้นะครับสำหรับ The ONYX ตัวนี้เป็นสีดำปัดเงานะฮะก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับโอเคนี่ที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งนะ ISUZU มีซุ้มล้อมาให้แล้วนะฮะ <laughs> นี่ครับซุ้มล้อตัวนี้นะครับติดมาจากโรงงานนะครับ อย่างที่บอกก็คือเป็นรุ่นพิเศษที่เพิ่มเติมเข้ามาจะเห็นได้ชัดตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ลายแม็กที่เปลี่ยนไปนะครับบันไดข้างนะครับยังคงเป็นตัวเดิมอยู่นะฮะแต่แอบมีหัวบันไดตรงนี้จะเป็นลายเป็นสีเป็น no black นะครับให้ดูมีความเงาเงินเงามากขึ้นนะครับโอเค ก่อนจะดูภายในมาดูภายนอกด้านหลังกันหน่อยนะครับเดี๋ยวตามมานิดนึงนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามีความพิเศษก็ในเรื่องของกันชนท้ายนะครับกันชนหน้ากันชนท้ายแหละนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาจะทำให้ดูมีมิติแล้วก็สีสันที่สวยงามมากขึ้นเนาะนะครับ ผมดูว่าเขาออกแบบได้ดูสปอร์ตขึ้นนะเหมือนกับเอาตัวแต่งมายัดใส่ในส่วนของรุ่นทั่วไปนะครับก็เลยมีความเป็นเข้าชุดกันด้วยนะครับด้านบนก็จะมี ครีบฉลามนะครับเป็นเสาอากาศทรงครีบฉลามด้านบนนะครับสวยงามทีเดียวนะฮะโอเคให้ดูด้านหลังก่อนก็ได้ <laughs> เพราะเดินมาแล้วนะครับเดินมาแล้วให้ดูเลยจะกันเนาะโอเคนี่ตามสไตล์ของ ISUZU ก็ยังคงนะครับยังคงความเรียบหรูก็ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าด้วยเบาะของเขาเองนะครับสามารถที่จะพับเรียบลงไปได้สไตล์ ISUZU อยู่แล้วนะครับ ก็แยกชิ้นออกไปอย่างนี้นะครับอาจจะดึงนิดนึงโอเคนะครับแล้วก็แยก ดึงปุ๊บก็ปล่อยลงไปก็จะพับเรียบประมาณนี้นะครับแถวที่2นะครับเองก็พับได้เรียบเช่นเดียวกันเป็นเอกลักษณ์ของ ISUZU ที่สามารถที่จะเอาง่ายว่านอนดูหนังได้เลยนะครับ <laughs> เพราะด้วยเห็นไหมครับนู่นด้านในนะครับ บนหลังคาก็จะมีในเรื่องของ จอนะครับจอ 10.5 นิ้วนะครับเป็นจอเขาเรียกว่าจอ built-in มาจากโรงงานนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะทำให้ ผู้โดยสารนะครับผมลูกหลานแล้วกันนะครับคุณพ่อคุณแม่เดินทางได้อย่างเพลิดเพลินเพราะตัวนี้สามารถพับแล้วนอนได้ด้วยนะครับนอนเลยนะครับ <laughs> นะครับโอเค ไปดูภายในกันดีกว่านะครับที่ต้องบอกว่า มีความพิเศษอะไรบ้างที่เพิ่มเติมเข้ามาในตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจ smart keyless นะครับกดเปิดกดปิดจากตรงนี้นะครับมือสอดเข้าไปก็จะเปิดปกตินะครับตัวนี้ โอเคนะมาดูภายในที่ต้องบอกว่าพิเศษเพราะว่านะครับถ้าลืมบอกไปตัวนี้เป็นตัว 3.0 นะครับโดยปกติแล้วภายในจะเป็นสีเบจนะครับสีครีมเบจตัวนี้นะครับผมจะเป็นสีดำนะครับโทนดำมาจากโรงงานนะครับแล้วตัวเบาะเองนะครับก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะฮะลักษณะเบาะตัดเย็บของเบาะก็ยังคงเหมือนเดิมแต่เดินด้ายสีขาวมาให้นะครับเดินด้ายสีขาวมาแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าทรง เฉพาะตัวของ ISUZU ก็คือ ตัวปรับอยู่ตรงนี้นะครับตัวปรับหลังอยู่ตรงนี้ตัวปรับเลื่อนอยู่ตรงนี้ซึ่งบางเจ้าอื่นเขามาไว้ตรงนี้ไง <laughs> นะครับแต่ก็ดูเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่ยุ่งยากในการใช้งานนะครับถือว่าโอเคนะครับแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นแล้วกัน นะครับผมลืมบอกนี่ดูตรงนี้หน่อยผมชอบพรมนะพรม ตัวนี้ลูกค้าเจ้าของเดิมใส่มาแต่ผมชอบพรมสามมิติแบบนี้แหละที่มันเข้ารูป มันดูแลง่ายนะครับแล้วก็มันก็คือมันไม่เหมือนพรมใยบัวที่มันดักฝุ่นเยอะๆตัวเนี้ยมันสามารถที่จะเช็ดแล้วก็ล้างอาจจะแบบผ้ามันหมาดมันเช็ดออกง่ายนะครับแล้วก็เข้ารูปชอบตัวนี้นะครับโอเคไปดูในเรื่องของรถกันดีกว่า <laughs> นะครับนี่นะครับเพิ่มเติมตัวนี้เป็น piano black สีดำมาใช่ไหมครับแถบข้างก็มีตัวนี้มาแต่นะครับISUZU เพิ่มความพิเศษของตัวนี้เข้าไปอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของแผงประตู แผงประตูตัวนี้นะครับจะมีไฟซ่อนอยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินเงาธรรมดานะครับตอนกลางวันก็คงไม่แปลกอะไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟนะครับ ปึ๊บนะฮะข้างล่างจะมีสีแดงนะครับเอาลงไปตามนิดนึงเห็นไหม นั่นแหละจะเป็นสีแดงหลอด LED ยาวนะครับทั้ง4บานเลยเรียกได้ว่าตอนกลางคืนได้อรรถรสของความการขับขี่ที่สปอร์ตขึ้นมากๆเลยตัวนี้มันจะส่องลงข้างล่างนะครับบางรุ่นเขาจะไว้ตรงเท้าตรงอะไรเงี้ยครับ ISUZU มาฝังไว้ตรงนี้นะครับ4บานเลยสวยนะครับตอนกลางคืนนะครับสวยงามอันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ ISUZU ไม่ค่อยได้ทำนะครับคือไม่ค่อยได้มาตกแต่งในเรื่องของตกแต่งอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า ISUZU เขาขายแบรนด์ได้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับมาดูในเรื่องของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็ยังคงเป็น ลักษณะคล้ายๆเดิมอยู่ไม่คล้ายเดิมเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าก็ปรับเปลี่ยนในเรื่องของสีโทนสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีแอร์แบ็กให้ผมลืมบอกไปอันนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดใช่ไหมครับแอร์แบ็กเยอะมาก ISUZU ให้ความปลอดภัยกับผู้โดยสารมาซึ่งต้องบอกว่าผู้ขับขี่ผู้โดยสารทั้งคันนะครับแอร์แบ็กทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าตรงไหนเอาเดี๋ยวมาข้ามไปทีละอย่าง <laughs> โอเคมาดูเรื่องของเกียร์คันเกียร์ขออนุญาตสตาร์ทนะครับร้อนร้อนร้อน โอเคสตาร์ทนะครับเรื่องคันเกียร์นะครับตัวนี้หัวเกียร์ เพลงเดี๋ยวนะ โอ้เพลงเพราะด้วยเพลงเพราะด้วย เดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงนะ หน้าจอ8นิ้วตัวนี้โอ้โหตัวนี้เปิด auto ไว้เหรอ เดี๋ยวนะครับลดก่อนนิดนึงนะครับแอร์ดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับลักษณะหน้าตาคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของเกียร์นี่ครับเห็นไหมครับหัวเกียร์ปรับเปลี่ยนผมจำไม่ได้ว่าเปลี่ยนหรือเปล่านะแต่ผมจำได้ว่าตัวนี้เปลี่ยนเพราะว่ามันเป็น piano black มา สีดำสวยเลยทีเดียวนะครับอันนี้ยังไม่แกะเลยนะครับก็เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยครับให้มาหมดเลยเพราะว่าผมนานๆมาให้รีวิวทีมันเลยแบบว่ารายละเอียดอาจจะไม่ครบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใครที่ทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็แจ้งด้วยแล้วกัน นะครับโอเคนะนี่ให้ดูความเดิมวัดกันที่ความเดิมเหมือนอย่างที่ให้ดูรถมือสองอีกแล้วนะครับนี่คือเอกสารครบหมดเลยนะครับนี่ไหมครับ คู่มือการใช้งานของตัวรถนะครับผมตัวนี้คู่มือการใช้งานของอุปกรณ์สะท้อนภาพจากสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็นี่ครับในเรื่องของหน้าจอนะครับ การใช้งาน iConnect ก็คือระบบนำทาง Navigator นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมสมุดรับประกันของรถเยอะแยะมากมายซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าอยู่ครบเลยนะครับใครที่ ต้องการศึกษาให้เข้าใจหรืออะไรเงี้ยนะแต่ส่วนใหญ่ผมเปิด YouTube น่าจะเจอนะครับก็สามารถที่จะศึกษาได้จากคู่มือการใช้งานต่างๆยังอยู่ครบนะฮะต้องบอกว่ายังอยู่ครบ นะฮะให้ดูเลขไมล์กันหน่อยคันนี้นะครับเลขไมล์กันหน่อยรถปี 2019 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 31,954 กิโลเมตรนะครับ 31,000 31,000 32,000แล้วกันเนาะ32,000ก็ถือว่าวิ่ง 30,000 ก็ถือว่าใช้งานอยู่นะแต่ก็ ด้วยความที่รถปี 2019 นะครับรถปี 2019 เองก็ประมาณปีแล้วกันนะฮะประมาณปีหนึ่งเนาะก็ต้องบอกว่าปีหนึ่งก็ประมาณ 30,000 โลก็ถือว่าเดินทางไกลแต่ไม่เยอะมากนะครับเพราะโดยปกติแล้วศูนย์เขาจะรับประกันอยู่ที่1ปี ไม่ใช่3ปี 100,000 โลนั่นแสดงว่า3ปีเขาเฉลี่ยให้ปีละ 13,000 กิโล ก็โดยปกติก็ใช้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวนิดนึงที่บอกเมื่อกี้ว่า ให้ความปลอดภัยก็คือแอร์แบ็กมานะครับมีแอร์แบ็กนี่1 2นะครับ3นะครับ ด้านข้างอีก4นะครับ4 5นะครับทางโน้นนะครับ6นะครับก็เรียกได้ว่าแอร์แบ็ก รอบคันเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่แค่ด้านหน้านะครับนี่แอบมาดูด้านหลังด้วยแอบมาดูด้านหลังด้วยนะครับ แอร์แบ็กตัวนี้ให้มาด้วย ตรงเสาเก๋งตรงนี้นะครับ ถุงลมนิรภัย <laughs> ให้มาอีกแล้วนะครับนี่ SRS Airbag นะครับผมมองว่า ISUZU ให้มาแบบ โอเคนะ ไม่หวงของดีอะรุ่นนี้นะฮะแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่จับอะจับมือจับเวลาที่จะเดินทางนะครับให้มาทุกจุดของตัวรถเลยถือว่าโอเคนะครับ ISUZU ให้มา เป็นรถครอบครัวจริงๆนะครับโอเคไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับอย่างที่บอกครับรถลูกค้าก็จะถามว่าเอ๊ะ รถ ใหม่ๆ รถใหม่ๆอย่างเงี้ย เอาผมลงมาจากรถเอากุญแจมาด้วย ก็คือรถใหม่ๆแบบเนี้ยมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าทำไมเขาถึงขายรถชนมาไหมรถน้ำท่วมมาหรือเปล่า นะครับเพราะหลายคนก็คงถามเหมือนผมอยากรู้เหมือนผมอยากรู้นี่แหละฮะส่วนใหญ่เขาเปลี่ยนทำไมเขาถึงเปลี่ยนนะครับ มันหลายเหตุผลครับที่คนจะเปลี่ยนแต่อย่างที่ผมจะบอกย้ำเสมอว่าเขาเปลี่ยนไม่ใช่ว่ารถไม่ดีไม่ใช่ว่ารถน้ำท่วมรถชนหรือมีอุบัติเหตุมาอาจจะด้วยเหตุผลส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ พอมาเป็นมือสองก็อย่างที่บอกครับมีอุบัติเหตุหรือเปล่าชนหรือเปล่านั่นต่างหากคือสิ่งที่สำคัญที่จะอยากให้ดูเนาะนะครับเห็นไหมครับหัวน็อตนะครับหัวน็อตฝากระโปรงแก้มข้างนะครับจุดอาร์คจุดเชื่อมต่างๆนะครับแล้วเพจนะครับเห็นไหมเพจยังไม่เคยแกะเลยนะครับตัวนี้ฟิล์มต้องอยู่นะถ้าโดยปกตินะครับทั่วไปอย่าไปแกะฟิล์มออกนะครับใครที่ซื้อรถใหม่มา <laughs> พยายามติดฟิล์มไว้นะครับโอเคแล้วก็นี่ครับจุดแต้มสีนะครับจากโรงงานยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเขาจะ mark ไว้นะครับเพราะว่าถ้ามีการแกะการอะไร warranty ของศูนย์จะสิ้นสุดลงทันทีก็ ดังนั้นส่วนนี้จะสำคัญมากในส่วนของการแต้มสีเนาะนะครับโอเคนะครับฝากระโปรงนะครับจุดคำเตือนต่างๆข้อมูลการใช้งานต่างๆก็ยังอยู่ครบเลยนะครับเรียกได้ว่าคันนี้สมบูรณ์มากๆนะครับนี่เห็นไหมครับเวลาที่เปิดไฟหรี่นะสวยนะ นี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับมีไฟ LED ยาวตรงนี้แล้วก็มีหลอดใหญ่อยู่ข้างบนสวยงามนะฮะโอเคมาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่านะครับหลายๆท่านคงอยากทราบราคากันแล้วนะครับว่าคันนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่คงทราบราคารถใหม่ป้ายแดงกันไปแล้วนะครับผมรถใหม่ป้ายแดงเปิดตัวรุ่นนี้นะครับปี 2019 The ONYX อยู่ที่ 1,409,000 บาทนะครับ 1,409,000 บาทวันนี้นะครับอย่างที่บอก มีความพิเศษ <laughs> มงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอขายคือต้องบอกเท้าความกลับไปก่อนสีขาวคันก่อนรถใหม่1.3 ล้านแล้วกันตัวนั้นมันเป็น 1.9 ไงทีเนี้ยตัวนี้เป็น 3.0 รุ่นท็อปสุดของขับ2ล้อแล้วนะครับคันนี้รถใหม่1.4 ล้านเอาง่ายว่า ให้เท่ากันขายเท่ากันเลยนะครับ ราคาพิเศษ 999,000 บาท ไม่ถึงล้าน 999,000 บาทจากรถล้าน 4 คันนี้ต้องบอกว่าจบทุกการใช้งานทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยต่างๆ ระบบความบันเทิงเครื่องเสียงต่างๆ และหน้าตาอันหล่อเหลาที่เพิ่มมากขึ้น ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ผมให้ไปเลย 999,000 บาท ใครที่สนใจทักเข้ามาได้นะครับ ผมฝากเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ไว้หน่อยนะครับ เบอร์โทรนะครับ 090-521-4444 นะครับ 090-521-4444 เบอร์โทรกับ ID Line ผมใช้อันเดียวกันนะครับ เพื่อจะได้ง่ายในการค้นหาเนาะวันนี้ไปแล้วนะครับ มีรถอะไรที่น่าสนใจ มีรถอะไรที่พิเศษอีกผมพามาชมนะครับนะมานำเสนออีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ไปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ